สวัสดีครับคาวินนะครับเพื่อนพี่ครับ นี่ครับผมจะออกมาบอกครับการแต่งแขนงทุเรียนครับ ตอนไหนครับ นี่ครับเขาจะแต่งแขนงตอนฝนแรงแล้วครับ เพื่อนพี่ครับ โน่นครับ ถ้าเราแต่งตอนฝนตกครับกิ่งมีสิทธิ์เน่าครับ นี่ครับ แต่งลงมาแล้วครับ แต่งแขนงทุเรียนครับเราต้องรอฝนแรงสักหน่อยนะครับ แล้วเราก็ค่อย แต่งแขนงครับ ดูครับ เนี่ยผมเริ่มแต่งแล้วครับ ตอนนี้แต่งต้นสิบปีครับ เพราะถ้าฝนตกชุกๆครับเราจะแต่งไม่ได้แล้วครับ เพราะ เชื้อราจะเข้าทางกิ่งครับจะเน่าครับ นี่ครับ ก็เลยเอามาบอกเพื่อนๆพี่ที่มือใหม่แล้วครับที่ทำทุเรียนด้วยกันแล้วครับ เห็นฝนตกครับ อย่าเพิ่งไปแต่งนะครับฝนชุกๆครับอย่างก็ตกสามวันสี่วันเนี่ยครับ อันนี้ผมแรงแล้วครับ ผมเลยให้ ลูกน้องแต่งแล้วครับ ดูครับก็แต่งโล่งแล้วครับ นู่นครับเขากำลังแต่งนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูครับ เราแต่งแค่นี้พอครับแขนงทุเรียนแล้วครับ เราจะไปสางออกจนเกินไปครับ สางออกไปเดี๋ยวไม่ออกลูกครับปีหน้าครับ พอได้แค่ใบเดียวเองครับนี่ครับ โน่นครับ คนแต่งแขนงผมครับ ผลชุกๆครับ ไม่แต่งครับผมต้องปล่อยไว้ก่อนครับ โน่นครับสิบปีครับไปกิ่งใหญ่นู่นเลยครับ เดิน ออกไปปลายกิ่งนั่นแหละครับ แต่ที่เขาเดินได้เพราะมีเชือกใหญ่แล้วครับ มีเชือกใหญ่มัดไว้ครับ นี่ครับมัดแบบนี้ครับ เอาถึงจะเดินออกได้ครับ ครับหลานมาช่วยแต่งครับ ดูครับสูงลิบเลยครับ หลานมาจะแต่งสองคนครับ ตัวเองขึ้นไม่ได้ครับ ก็ได้แต่ถ่ายวิดีโอให้เพื่อนๆพี่ได้ดูได้ชมกันแล้วครับ นี่ครับดูครับแขนงครับ ออกมาบอกแล้วครับ ฝนแรงถึงแต่งนะครับแขนงครับ แต่ฝนชุกๆอย่าเพิ่งไปแต่งนะครับ กิ่งเขาจะเน่าครับ เชื้อราจะเข้าทางที่เราตัดแต่งนี่แหละครับ นี่ครับผมปล่อยหนาเปอะเลยครับแขนงครับ พอฝนไม่แรงเลยครับ ดูครับ แขนงเต็มข้องเลยครับ นี่ครับ ถ้าฝนตกผมไม่ไม่แต่งครับ ผมกลัวเชื้อราเข้าครับ พอฝนแรงนี่ตอนนี้ฝนแรงแล้วครับ เลยเอาหลานมาช่วยแต่งแล้วครับ นี่ครับดูแขนงผมดิครับ เต็มเลยครับ ดูครับ ถ้าฝนแรงแต่งได้เลยครับแขนงครับเราแต่งชุดนี้ทิ้งครับแล้วก็ออกมาใหม่คราวนี้เราก็ไม่แต่งแล้วครับ เอาไว้ฉีดสารแล้วครับ ดูครับต้นสูงรีบเลยครับ นี่ครับแขนง บานเบิกเลยครับ ดูครับนี่ครับ คน แต่งแขนงครับ ดูต้นครับ เดี๋ยวดึงมาให้ดูครับ นี่ครับใกล้แล้วครับดึงมาใกล้แล้วครับ โอ้นะครับ อันนี้ดึงลงมาแล้วครับดึงลงมาให้ได้เห็นใกล้ๆครับ ดูต้นครับ นี่ครับแขนงเต็มเลยครับ พอฝนตกผมไม่แต่งครับ ผมรอฝนแรงก่อนแล้วครับถึงจะแต่ง เห็นคอตั้งบาเลยแล้วครับ สิบปีแล้วครับปีนี้เป็นปีที่สิบเอ็ดแล้วครับ ดูครับทุเรียนสิบปีครับกิ่งบานเลยครับ
เรามีเรื่องต้องสะสาง ทำไมเธอมองฉันเป็นสสารฉันไม่อยากให้เราสองคนนั้นมันมีเรื่องบาดหมาง เธอชอบใช้คำพูดถากถางและน้ำท่อมหม้อนี้ฉันว่าแม่งขาดหวานพอเธอหายไปฉันก็เลยสมจนข้ามขอโทษทีคนดีเธออย่ามายุ่งกับคนข้างเธอรู้สึกอะไรรบกวนเธอพูดตรงๆมั่งใช่สิฉันมันก็เป็นได้แค่คนงั่งฉันมีสิ่งฝากฝังขอให้โชคดีตามที่เธออยากหวังยินดีที่ครั้งหนึ่งเธอได้ความรักจากฉันฉันจะยืนรอทั้งฉากหน้าและฉากหลัง
ดูครับ นี่ครับดูสวนทุเรียนครับมันเป็นแบบนี้ครับ
อยากให้มั่นใจให้เธอมองปากฉันเรียกชื่อเธอไปก็ดูว่าเธอไม่อยากหันฉันแค่อยากเมาไม่อยากยิ้มไม่อยากขำและภาวนาให้เรื่องของเรานั้นมันไม่จบแบบฉากหนัง
<laughs> ต้นใหญ่ต้นสูงครับ ครับเพื่อนพี่ได้ดูชมมาแล้วครับ ไม่เห็น ดูครับขึ้นร่างบนยอดนะครับ นี่ครับคนแต่งเก่งๆครับเขาจะขึ้นตามกิ่งไปแล้วครับครับเพื่อนพี่ครับได้ดูชมกันแล้วครับ